สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 10 เมษายน 2566 นะครับ สำหรับดาวโจนส์ VIP นี้จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับออกทุกวันเลยนะเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ2 ยามครึ่งของเวลาประเทศไทยนะครับมีทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับวันนี้มีแนวทางอะไรมาฝากท่านบ้างก็รับชมได้เลยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะอย่าลืมกดติดตามนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับประมาณนี้นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 10 นะครับ ออกเที่ยงคืนครึ่งของคืนนี้นะใครยังไม่นอนก็ลุ้นได้ใครยังนอนแล้วก็นอนหลับเลยมาลุ้นตอนเช้าๆดีกว่าพักผ่อนให้เพียงพอผิวจะได้สวยๆนะครับ1 2 3เน้นที่1นะครับ1661 1771 1881 1991 1001นะครับส่วน2ก็2662 2772 2882 2992 2002นะครับ <coughs> ตัวรองคือ3นะครับ3นะครับ ส่วนตัวเน้นเนี่ยขอเน้นที่1นะ1นะครับ รองคือ2นะครับ จะวิ่งก็ได้นะครับจะลูดก็ได้นะครับ มานี้นะครับดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP 2 ยามครึ่งนะอย่าลืมนะครับ2 ยามครึ่ง ครับนี่ เน้นที่1กับ2นะขอเน้นที่1นะครับ1นะ เน้น1661 1771 1881 1991 1001นะครับส่วน2ก็2662 2772 8288 2 2992นะครับ เน้นทางด้านหน้านะทางด้านนี้นะครับ เน้นทางด้านนี้นะ ส่วนทางด้านท้ายนี่ขอเป็นตัวรองแล้วกันนะครับประมาณนี้นะ เด่นก็คือ16 17 18นี่แหละเด่นสุดนะ ถ้า2มาก็26 27 28ราวๆนี้ ถ้า3มาก็36 37 38นะครับประมาณนี้นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับออกทุกวันทุกวันเที่ยงคืนครึ่งนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จนนะครับไม่เจ็บไม่จนมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับขอบคุณครับ